พี่น้องครับ การบ้านการเมืองบ้านเฮายุคนี้ มันก็สิเฮ็ดให้บรรยากาศของคนที่อยากให้บ้านเมืองไปสู่ความทันสมัย และก็แล่นทันโลก อาจสิห่อเหี่ยวท้อแท้ใจ ยิ่งได้ฟังคุณพีรพันธ์มาเว้าในรายการ ยังเป็นแขกรับเชิญของ The Standard ก็เข้าใจครับว่ามันเป็นแบบนั้นแหละ มันมีคนอยากให้รัฐบาลเปลี่ยนแปลง แต่ก็มีการตั้งต้นนับหนึ่งใหม่เด้ กับการบ้านการเมืองไทยในแผ่นดินใหม่เนี่ย ซึ่งก็แน่นอนครับ เขาอยากให้เป็นรัฐสวัสดิการที่เติบโต อย่างมีแบบแผนต่อยอดจาก 8 ปีของประยุทธ์ จันทร์โอชาที่เฮ็ดมา ยุทธศาสตร์ของชาติ ผมคิดไว้ในใจแล้วมันก็น่าสิเป็นแบบนั้นนะฮะ เบิ่งการเคลื่อนการปรับ และก็โดยเฉพาะแผนการที่ให้พ่อใหญ่ทักษิณกลับเข้าสู่ประเทศ แล้วสุดท้ายก็จับพ่อใหญ่ทักษิณเข้าสู่คลองเปรมได้ ด้วยวิธีการที่แยบยล ด้วยวิธีการนะครับ ที่หลากหลายสั้นหลายขั้นตอน จนนักคิด นักธุรกิจ สมองเพชรแบบพ่อใหญ่ทักษิณต้องเข้ามาอยู่ในกลเกมนี้ ถามว่าพ่อใหญ่ทักษิณฮู้บ่ ผมว่าลาวก็มาฮู้ว่าคนไทยนี่ซังกันอีหลี เอาเป็นเอาตายอีหลี บ่สามารถกลับมาเป็นคนไทยที่ยอมรับความสามารถของคนเก่ง คนขี้ร้าย แยกแยะแบบนั้นได้อีก คือถ้ากูเกลียดกูชังผู้ใดกูต้องซังจนแบบว่า ชั่วอายุขัยอะ กูเกลียดมึงอะ อย่างที่เขาปลูกฝังให้คนในกรุงเทพฯ กลุ่มสลิ่ม เกลียดชังพรรคไทยรักไทยเพื่อไทย และก็ย้านผวาทักษิณก็คือเอาความเกลียดมาบวกกับความย้าน และก็ใช้อำนาจพิเศษในการเฮ็ดให้บ้านเมืองอยู่ในวงจรปิด ที่บ่สามารถเปิดหูเปิดตารับประชาธิปไตยที่ก้าวไปกับนวัตกรรม สวนทางกันครับ นวัตกรรมมันเจริญนะฮะ แต่ว่าการปกครองประเทศไทยเข้าสู่ยุคเก๋าเกม ยุคนะ ผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกจากประเทศไทยได้บ่จากนี้ไป เพราะว่าคนเล่นการเมืองก็รู้ ถ้าเล่นแบบเก่าที่ไทยรักไทยยิ่งใหญ่เนี่ย เปิดหน้าสู้จั่งใดก็สู้ทักษิณบ่ได้ ก็เลยต้องใช้วิธีการเดิม
ผ่านการคัดเลือกทหารมาแล้วนะครับ
<coughs> วิธีการเดิมก็คือใช้ รัฐสวัสดิการ ให้ข้าราชการเป็นใหญ่ ให้เจ้าขุนมูลนายเป็นใหญ่เป็นโต บารมีอำนาจเหยียบทับคนที่ไร้ซึ่งโอกาสจะใช้อำนาจนั้นนะครับ มันชัดเจนมาก และตอนนี้รู้สึกว่าเขาดึงคืนได้เบิด เขาสลายโดยการให้เกิดรัฐบาลสมานฉันท์ ทักษิณก็คิดว่ามันน่าสิสงบได้เด้ ลาวก็บ่นว่าลาวบ่ฮู้ทันดอกครับ แต่ลาวคิดว่าคนไทยบ่น่าสิเกลียดชังกันขนาดนั้น จนถึงสิบ่ยอมปรองดอง แล้วก็เริ่มต้นกันสร้างบ้านสร้างเมือง ท่ามกลางประเทศอื่นเขาแล่นหน้าฉลุย ถ้ายอมสมานฉันท์จับมือกับทุกฝ่าย บ่มีคู่ขัดแย้งกัน แล้วก็ผู้ใดชนะก็ได้เป็น ก็จัดตั้งรัฐบาล สลายขั้วการเมืองเนี่ย พ่อใหญ่ทักษิณก็ยังกล้า ก็มองถึงอนาคตของชาติ แต่ว่าเมื่อมาเป็นจังซี่แล้วเนี่ย กลับกลายเป็นว่าพ่อใหญ่ทักษิณต้องเข้าปิ้งของเขา เห็นบ่ครับ พ่อใหญ่ทักษิณลาวบ่หนีเลย เอ้า ถ้าหนีอีก บ่ฮู้จบ กะลิโตนไทบ้าน แล้วก็ลิโตนทีมงานที่สู้มาตลอด การเอาตัวรอดผู้เดียวบ่โอเคละ กลับมาดีกว่า ก็เบิ่งว่าจากนี้ไปมันสิเป็นจั่งใด ผมมองไว้เห็นบ่ครับ พ่อใหญ่ทักษิณอยู่ในคลองเปรมเนี่ย คือข้อต่อรองเนี่ยฮะ เป็นตัวประกันชั้นดีของกลุ่มอำนาจเลยฮะ ณ ตอนนี้เขาสิประเมินเนี่ย ประเมินว่าพ่อใหญ่ทักษิณอยู่ในคลองเปรมแล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทยยังแฮงอยู่ แล้วก็ผมถึงบอกว่าภาวนาให้เลือกตั้งศรีสะเกษเนี่ย ให้เพื่อไทยแพ้ แล้วก็เลือกกาญจนบุรีก็อยากให้เพื่อไทยแพ้ เพราะหยังครับ ถ้าเพื่อไทยชนะขึ้นมา หรือว่าคะแนนยังสูงอยู่เนี่ย เขาถือว่าบารมีทักษิณ คนฮักทักษิณยังหลาย เขาก็สิหาเรื่องเติมเต็มโทษให้กับคุณทักษิณ บ่แม่นแต่พ่อใหญ่ทักษิณนะครับ องคาพยพที่อยู่ใกล้ชิดพ่อใหญ่ทักษิณ ครอบครัวเพิ่น แพทองธาร หรือไผก็ตามแต่ เขาสิเล่นตรงนี้ แล้วก็ต่อยอดให้พ่อใหญ่ทักษิณอยู่ในคลองเปรมดนๆ เขาก็มองว่าถ้าพ่อใหญ่ทักษิณในคลองเปรมเนี่ย ถ้าพ่อใหญ่ทักษิณในคลองเปรม ถ้าพ่อใหญ่ทักษิณอยู่ในคลองเปรมดนๆ ขุมกำลังที่อยู่รอบนอกก็สิอ่อนตัวลง อย่างเช่นกลุ่มบ้านใหญ่ สส แล้วก็คนต่างๆที่ศรัทธาเพื่อไทย ที่อาศัยแรงเพื่อไทยเป็นนักการเมืองก็สิค่อยๆ พินอบพิเทาลงมา ค่อยๆ สลายนะครับ จนว่าเขาสามารถบีบให้เพื่อไทยเล็กเท่ากำปั้น พ่อใหญ่ทักษิณอาจสิมีอิสรภาพออกมาด้วยวัยอายุก็สิประมาณสิเข้า 80 แล้ว หรือบางเทื่อเช็คเบิ่งแล้วพ่อใหญ่ทักษิณเนี่ย เบิดสภาพไปละ บ่สามารถคอนโทรลกลุ่มเสื้อแดงพรรคไทยรักไทยได้ คู่ต่อกรทางฝ่ายอนุรักษ์ก็สิเบิดไป เห็นบ่ครับ เขาไปฟื้นฟูประชาธิปัตย์ เขาสิแยกเป็นฝ่ายเลยฮะ ประชาธิปัตย์ถ้าเฉลิมชัยอยู่อาจสิบ่สามารถดึงคนชั้นสูงไฮโซในกรุงเทพฯ มากากบาทได้ เพราะว่ากลุ่มนี้ไปอยู่ส้ม ก็ต้องเอาอภิสิทธิ์มาใส่ เดี๋ยวอภิสิทธิ์มาแล้วจักหน่อยก็สิเอาหลานชาย ก็คือนายพริษฐ์เนี่ย ต้องออกจากพรรคประชาชนมาอยู่ร่วมแน่นอน เพราะว่าประชาธิปัตย์ถ้าอภิสิทธิ์มาเที่ยวนี้ กลุ่มยังบลัดสิกลับขึ้นมา เที่ยวก่อนมันบ่สามารถที่สิเอากลุ่มยังบลัดเนี่ย ที่มีนายพริษฐ์หรือว่ากลุ่ม ดร.เอนี่เขาวางทีมเอาไว้นี่โตบ่ได้ เห็นบ่ครับ ทีนี้เขาสิกลับขึ้นมาเป็นฝ่ายอนุรักษ์ ต่อด้วยกับเสริมสร้างให้ภูมิใจไทยแกร่งปราบเสื้อแดง ปราบทักษิณ ตอนนี้ก็สิมาเป็นประชาธิปัตย์ และกับพรรคอื่นๆ ที่อยากร่วมด้วยกับกลุ่มอนุรักษ์ที่มีภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ กะไผแล้วกะเรียงหน้ากันเลยครับ พวกสลอนสลอน <laughs> กะสิเข้ามา แต่คุณพีรพันธ์เขาบอกว่าเขามาแก้ปัญหา มาทำงานการเมืองให้ไทบ้าน เขาบ่ได้มาเล่นการเมือง อันนี้เป็นประโยคเด็ดนะฮะ ที่ผมว่าคุณพีรพันธ์เป็นคนกล้า แล้วก็อาจสิอยู่กับพรรคน้อยๆ พรรคหนึ่งนะครับ โอกาสเข้าร่วมรัฐบาลก็แล้วแต่เขาสิเชิญ ถ้าเหมาะสมก็เข้าร่วม บ่เหมาะสมก็อยู่อิสระไป นี่คือบริบทของคุณพีรพันธ์ ณ ตอนนี้นะฮะ ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็คือผมบอกแล้ว มันมีพ่อใหญ่ทักษิณเป็นตัวประกันอยู่ในคลองเปรม
เป็นสิทธิ์ของน้องๆ นะครับ
และก็ความปลอดภัยของด้านธุรกิจพ่อใหญ่ทักษิณนะครับ กลุ่มชินต่างๆ ก็ต้องประคับประคอง และมีความปราณีตในการเคลื่อนนะครับ มันสิมาแบบนั้น ที่นี่การต่อสู้ในกลเกมการเมืองนี่ หากว่ากลุ่มเพื่อไทยเนี่ยยังแฮงยังซู่ซ่าอยู่เนี่ย และก็พวกไปให้กำลังใจพ่อใหญ่ทักษิณอยู่คลองเปรมเริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย แล้วก็การเลือกตั้งกาญจนบุรี ถ้าขนาดว่าเพื่อไทยแพ้แต่คะแนนมันสูสีเนี่ยก็ลำบากนะครับ การต่อยอดโทษฐานพ่อใหญ่ทักษิณอยู่ในคลองเปรมมันสิยาวขึ้นก็ได้ ตัวประกันตัวนั้นสำคัญนะฮะ ผู้นำจิตวิญญาณ เขาก็สิบีบจนว่าพ่อใหญ่ทักษิณนี่ผ่อนคลายนะครับ แฟนคลับ ให้ค่อยๆ กลายพันธุ์ไป คือจั่งเขาเฮ็ดเที่ยวก่อนบาง 8 ปี เขาก็สลายได้ระดับหนึ่ง แต่ว่ามันแตกเป็นส้ม ทีนี้ส้มก็แข็งแรง ตอนนี้เขาสลายส้มด้วยนะฮะ สลายส้มให้อ่อนแอ สลายเพื่อไทยให้จบข่าวทางด้านการเมือง เขาก็สิเหลือกลุ่มอนุรักษ์ที่มาครองประเทศ ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ และอาจสิมีตัวแปรคือกล้าธรรมจังซี้นะครับ มาเสริมเข้าไป ซึ่ง เดินหมากนี่ มันบ่แม่นเดินด้วยกลุ่มนักการเมืองเลยครับ มันเป็นกลุ่มอำนาจพิเศษ มือที่มองบ่เห็นที่บัญชาการมา ผมว่านะ ก็จับตามองครับ แต่ที่นี่ด้วยความเจริญของโลก และความอยากเป็นประชาธิปไตย ฝ่ายอนุรักษ์กับฝ่ายประชาธิปไตยใหม่เริ่มยกใหม่แล้วครับ เริ่ม
33 นะครับ
ขึ้นอีกเทื่อหนึ่งแล้ว มันบ่แม่นว่าฝ่ายอนุรักษ์สิชนะ แต่ว่าฝ่ายประชาธิปไตยใหม่ เมื่อเพื่อไทยมันถูกบีบ และก็สีส้มเริ่มจมหาย มันสิฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ แต่กันนั่นแหละครับ ตัวประกันคือพ่อใหญ่ทักษิณ เขาสิแก้จั่งใด โปรดติดตามครับ มันแน่นอน การเมืองไทยบ่จบง่ายครับ มันบ่จบง่าย เพราะคุณบ่อยากให้จบ แม่นบ่ครับ